วัสดีครับ ก็มาต่อใน อี พี ที่ สิบสอง นะครับ คลิปนี้ผมจะสอนการอัปเดตข้อมูลตำแหน่งงานนะครับ หรือว่าแก้ไขข้อมูลตำแหน่งงานนั่นเองครับผม ก็มาต่อที่โปรเจกต์งานของเรานะครับ อี พี ที่แล้วผมได้สอนการเช็คข้อมูลซ้ำไปนะครับ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ อ่า เราไปที่ตัวโปรเจกต์โค้ดของผมก่อนนะครับ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้โค้ดไว้นะครับ อ่ะ ตัวที่เป็นฟังก์ชัน edit model นะครับ ตัวนี้ให้ทุกคนก๊อปมาก่อนนะครับ ไปไว้ที่ไฟล์ที่ชื่อว่า position dot blade dot php นะครับ ไฟล์นี้ อ่ะ ตรงคำว่า position dot blade dot php นะครับ อ่ะ ผม enter ลงมานะครับ แล้วก็มาวาง อ่ะ ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นฟังก์ชัน edit model นะครับ ตัว element นะครับ อ่า รับค่า ไอ ดี มาครับ dot val element data ไอ ดี แล้วก็ position name นะครับ dot val นะครับ element data position name แล้วก็เรียกใช้ตัวที่เป็น model นะครับ ตัวที่เป็นของ Bootstrap ให้โชว์ขึ้นมานะครับ ให้เป็นข้อมูลเก่าก่อนนะครับ อ่า โอเคครับ ในส่วนที่ อ่า ในปุ่มแก้ไขข้อมูลนะครับ ตรงนี้ ใน for each นะครับ ผมจะเอาตัวที่เป็นใน for each นะครับ ตรงนี้นะ อ่า enter ลงมานะครับ อ่ะ โอเค ผมจัดคลาสก่อน อ่า ตรงนี้นะครับ ผมจะ enter ลงมานะครับ ในส่วน ผมจะใช้ฟังก์ชันที่เป็น อ่า on click นะครับ ตัวนี้ อ่า on click นะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ เป็นคำว่า edit นะครับ edit model นะครับ ตัวนี้ อ่า edit model นะครับ ตัวนี้ อ่า โอเค นี่นะครับ แล้วก็ใน model นะครับ ใช้ตัวที่เป็น this นะครับ อ่า this แบบนี้ แล้วก็ enter ลงมานะครับ ในการส่งไปนะครับ ก็จะเป็น data นะครับ อ่า data ขีด ไอ ดี นะครับ นี่ครับ data ไอ ดี นะครับ จะส่งอะไรมา จะส่งที่เป็นเราเก็บข้อมูล for each ไว้นะครับ ก็คือ item อ่า item item ขีด ไอ ดี แบบนี้นะครับ อ่ะ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เป็น dollar sign นะครับ ตัวแปร item ขีด ไอ ดี นะครับ ในการส่งมานะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าในการแก้ไขนะครับ เราจะแก้ไข ไอ ดี ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ที่เราจะส่งไปอีกนะครับ ก็จะเป็น data อ่า data ขีด position name นะครับผม อ่ะ แบบนี้นะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ อ่า ให้ ให้ใช้ขีดนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ใช้ตัวที่เป็น underscore นะครับ ให้ใช้ data ขีด position name แบบนี้นะครับ แล้วก็เท่ากับ แล้วก็ double quote นะครับ ข้างในเป็นปีกกา สอง อันนะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปร item นะครับ อ่า item item แล้วก็ขีดตัวที่เป็น อ่า position name นะครับ underscore ได้นะครับ เพราะอันนี้มันก็ตรงตาม field นะครับ ตัวนี้ อ่า data position name นะครับ แล้วก็ item ขีด position name แบบนี้นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ในส่วนที่เป็นข้างล่างนะครับ อ่า พอมันกด อ่า edit model นะครับ ตัวนี้มันจะส่ง element มานะครับ ตัวนี้ มันจะส่งข้อมูลเก่านะครับ อ่า สมมุติว่าผมจะกดแก้ไข ไอ ดี ที่ หนึ่ง นะครับ dev ops ผมคลิกไปที่ปุ่ม อ่า ดินสอนะครับ แก้ไขนะครับ ตรงนี้ ไอ้คำว่า dev ops มันจะขึ้นมานะครับ เพราะว่าเรามีการส่ง อ่า ไอ ดี มานะครับ แล้วก็ name มานะครับ ในการแก้ไข อ่ะ พอมันกดแบบนี้มานะครับ พอเรากดบันทึกข้อมูลนะครับ มันจะบอกว่าข้อมูลซ้ำ เพราะว่ามันยังเช็คตัวที่เป็นด้านล่างส่งที่ไป path route นี้อยู่นะครับ มันจะยังไม่ได้ไป path ที่เป็น อ่า ตัวที่เป็น edit นะครับ ตัวที่เป็น ยู อาร์ แอล ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะทำเงื่อนไขในนี้นะครับ ก่อน ajax ที่จะไป add นะครับ เราจะพิมพ์คำว่า if นะครับ อ่ะ if แล้วก็เปิดปิดนะครับ เงื่อนไขนะครับ แล้วก็มาปิดหลังตัวที่เป็น ajax ตัวนี้ อ่ะ อย่าลืมปิดให้ถูกด้วยนะครับ แล้วก็ข้างใน if นะครับ ก็จะเป็น id นะครับ id เท่ากับเท่ากับค่าว่างแบบนี้นะครับ อ่ะ ถ้า if id เท่ากับเท่ากับค่าว่างนะครับ ให้มันบันทึกไปที่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราส่งตัวที่เป็น else นะครับ อ่ะ else else มานะครับ ให้มันไปที่เงื่อนไขที่เป็น edit นั่นเอง อ่ะ ผมจะเอาโค้ดมานะครับ ตัวนี้ที่เป็น else ajax edit ตัวนี้ก๊อปมาเลยนะครับ ตัวนี้ อ่ะ ก็จะเป็นตัวที่เป็น ajax ของ else นะครับ ตัวนี้พอเรา else มานะครับ ในการส่งไปนะครับ จะเป็นประเภท post นะครับ แล้วก็ method ที่ส่งไปนะครับ ที่เป็น put นะครับ ในการใช้ตัวที่เป็น route edit แล้วก็ ยู อาร์ แอล ไปด้วย admin slash position edit แบบนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ในการส่งไปนะครับ จะมี data นะครับ ไอ ดี เท่ากับ ไอ ดี แล้วก็ name นะครับ ผมจะส่งเป็น name นะครับ ส่วนด้านหลังเป็น position name นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครส่งเป็นอ่า position name ก็ต้องเป็น position name นะครับ แต่อันเนี้ยผมส่งเป็น name ไป แล้วก็ในการ success นะครับ ตัวที่เป็น response ของ sweet alert ตัวนี้ พอมันอ่าฟังก์ชันทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มันแจ้งอ่าแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ อ่ะผมกด save ไปนะครับ อย่าลืมนะครับ เราไปเช็คที่ path ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องไปทำนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นของอ่า controller นะครับ ในการส่งไปก่อนนะครับ เพราะเวลามันส่งไปส่ง ไอ ดี ไปด้วย แล้วก็ position name ไปด้วย จะไม่เหมือนตัวที่เป็นของฝั่งบันทึกข้อมูลนะครับ จะส่งแค่ชื่อไปนะครับอ่ะในส่วน controller นะครับ ตัวนี้ผมจะประกาศตัวที่เป็นอ่าหลังจากฟังก์ชันนี้มานะครับ เป็น public function นะครับอ่า public function นะครับอ่าผมจะใช้เป็นคำว่า edit นะครับ ฟังก์ชัน edit ของผมนะครับอ่าข้างในนี้นะครับ ฟังก์ชัน edit ของผมนะครับ จะใช้อ่าตัวที่เป็น model position เข้ามาเกี่ยว ตัวนี้ position นะครับผมอ่า ตัวที่เป็นของโมเดลนะครับ แล้วก็ข้างใน position เนี้ยนะครับ ให้ใช้เป็น where id ก่อนนะครับ เพราะว่า Laravel ต้องมาเขียน where ถ้าเป็น php ปกติก็จะมาเขียนอ่า เอส คิว แอล ก่อนแล้วค่อยมา where ทีหลังนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นคำว่า where นะครับอ่า อ่า ere นะครับ where ด้วยข้างในนะครับเป็น id นะครับ where id ตามด้วยตัวแปร request นะครับ อย่าลืมข้างในตัวที่เป็นอ่าในการฟังก์ชันนะครับ ส่งตัวที่เป็น request มาด้วยนะครับ ตัวนี้อ่าอันแรกต้องเป็น request ตัวใหญ่ก่อนนะครับ ตัวนี้อ่าตัวนี้แล้วก็วรรคแล้วก็ตัวแปร request ตัวเล็กอ่ะแบบนี้นะครับ ในการเรียกใช้ของตัว Laravel เขาอ่ะพอเราส่ง request มานะครับ ตัวนี้ในนี้นะครับก็จะเป็นตัวแปร request ขีดแบบนี้นะครับ id อ่าขีด id เพราะเราจะรับค่าที่มาอัปเดตก็คือรับ id มาก่อน เพื่อจะรู้ว่าเราจะอัปเดตไปที่ row ไหนนะครับ id ที่เท่าไหร่อ่ะต่อมาแล้วก็ขีดไปที่อัปเดตนะครับ ตัวนี้อ่าเราใช้ตัวที่เป็นอัปเดตนะครับ เพราะว่ามันเป็นคำของตัวที่เป็น โอ อาร์ เอ็ม ของเขานะครับ ตัวนี้นะครับอัปเดตนะครับ อัปเดตด้วยอะไรนะครับ ข้างในเป็น array แล้วก็ข้างใน array เป็น single quote นะครับ อัปเดตด้วย position name นะครับ ตัวนี้อ่า position name แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ค่าที่จะรับมานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เท่ากับตัว request นะครับ แล้วก็อ่าอย่าลืม dollar sign นะครับ ตัวนี้ request ขีด name นะครับ ตัว name ที่ผมได้ทำไว้เมื่อกี้นะครับ ติดวงเล็บมา หนึ่ง อัน อ่ะ โอเคครับ แบบนี้นะครับ ตัวที่เป็น position name นะครับ request ขีด name ก็คือตัวที่ผมส่งมาจากไฟล์นี้นะครับ ที่เป็น name position name แบบนี้นะครับ ถ้าตรงนี้เป็น position name ก็ต้องเป็น request ขีด position name แต่อันนี้ผมทำเป็น name เฉยๆนะครับ เพื่อให้ส่งตัวนี้มา โอเค พอเรามาแก้ไขจากตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการอ่า return นะครับ return ตัวที่เป็น JSON ออกไปนะครับ ใช้ return นะครับ response นะครับ อ่า ถ้าไม่ชัวร์เอาด้านบนมาเลยก็ได้ครับ ตัวนี้ก๊อปด้านบนมานะครับ มาวางเลยนะครับ อ่ะ return แบบนี้นะครับ ตัวข้างใน response นะครับ จะส่งอะไรไปบ้างนะครับ ก็เราจะส่งตัวที่เป็นอ่า position name นะครับ แล้วก็ request name ไป แล้วก็ตัว เอ็ม จี เอส นะครับ เป็นแก้ไขข้อมูลสำเร็จก็ได้นะครับ ตัวนี้ อ่ะ ผมจะส่งเป็นแก้ไขข้อมูลสำเร็จ อ่าแก้ไขข้อมูลสำเร็จ โอเค แบบนี้นะครับ แก้ไขข้อมูลสำเร็จ แล้วก็กด save ไป แล้วก็ส่งไอคอนเป็น success ไปนะครับ ตัวนี้ อ่ะ พอเรากดแก้ไขข้อมูลเสร็จแล้วนะ เราไปดูที่ position นะครับ ตัวนี้ อ่า นะครับ อย่าลืมไอคอนนะครับ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า data นะครับ dot icon ด้วยนะครับ พอเราส่งมีการส่งมาก็คือ อ่ะ data แล้วก็ dot icon แบบนี้นะครับ เพราะเราไม่ได้มาใส่ตรงนี้นะครับ เราจะให้มันลิงก์กับตัวที่เป็นไอคอนเท่ากับ success ตัวนี้นะครับ อ่ะโอเค กด save ก่อน แล้วก็อีกไฟล์หนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องไปแก้ไขก็คือตัวที่เป็น router ก็คือไฟล์เอาไว้สำหรับเรียกผ่าน ยู อาร์ แอล นะครับ ให้ไปหา controller ให้เจอ ก็คือไฟล์ web dot php นะครับ ในโฟลเดอร์ router อ่ะ ตัวนี้เราก็จะก๊อปมานะครับ ตัวนี้ อ่ะ แล้วก็เอามาวางเลยนะครับ แต่ที่จะเปลี่ยนนะครับ ตัวพารามิเตอร์ที่ส่งไปนะครับ method ก็คือเราเป็น put นะครับ ตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น put อ่ะ ใช้ put นะครับ อ่ะ เราต้องทำให้ตรงด้วย แล้วก็ admin ไปที่ position ตามด้วย edit นะครับ ตามด้วย edit อ่ะ แบบนี้ แล้วก็ในส่วน controller position นะครับ class เป็น edit นะครับ อ่า ถ้าทุกคนทำเป็นอัปเดตก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นอัปเดตนะครับ ในตัวที่เป็น public function class ตัวนั้นนะครับ อ่ะ อันนี้ผมใช้เป็น edit นะครับ แล้วก็กด save อ่ะ โอเค ผมไปลอง refresh ระบบดูนะครับ ตัว dev ops นะครับ ผมจะ อ่า แก้ไขตัวนี้นะครับ เป็น dev ops อ่า test นะครับ test แล้วก็กดบันทึกข้อมูล อ่ะ มันยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองเช็ค position controller อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราทำอะไรผิดไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันยังแก้ไขไม่ได้ อ่ะ public function อ่า edit request นะครับ ตัว position ไอ ดี นะครับ อ่า position อ่า โอเคครับ อ่า ไปดูบรรทัดที่นี่นะครับ position name ผมพิมพ์ผิดนะครับ เป็น name นะครับ ตัวนี้ อ่ะ ผมลบเป็น อ่า พิมพ์เร็วไปหน่อยครับ เป็น name นะครับ ตัวนี้พอกดเสร็จแล้วเรากด save นะครับ มาลอง refresh หน้าระบบอีกทีหนึ่งนะครับ ลองกดแก้ไขนะครับ ผมจะแก้ไข ไอ ดี ที่หนึ่งนะครับ เป็น dev ops แล้วก็ตามด้วย test นะครับ ตัวนี้ แล้วก็กดบันทึกข้อมูล อ่ะ โอเค แป๊บหนึ่งครับ ผมกดปิดไป test นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ อ่ะ แก้ไขข้อมูลสำเร็จ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ ในตารางฐานข้อมูลก็จะเปลี่ยนตามนะครับ ตัวนี้ ในตาราง position นะครับ ก็จะเป็น dev test นะครับ อ่ะ โอเค ผมลองเปลี่ยนตัวนี้ครับ developer ไอ ดี ที่สอง เป็น สองสองสอง นะครับ แล้วก็กดบันทึกข้อมูลนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น สองสองสอง แทนนะครับ ครับ คลิปนี้ผมก็จะสอน edit เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะทำ delete นะครับผมครับ สวัสดีครับ